ผมเรียนว่าได้กล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ซึ่งได้แต่งตั้ง บุคคลที่ไม่มีความรู้ความสามารถมาดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการจงใจปกปิดข้อมูลต่างๆในการร่วมกันกระทำความผิดจนทำให้องค์การคลังสินค้าเนี่ยได้เสียเงิน สองพัน ล้านบาท กรณีที่สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เมื่อการอภิปรายเมื่อวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับขณะนี้ผมได้รวบรวมหลักฐาน พร้อมเอกสารเรียบร้อยแล้วเป็นเอกสารคำข้อกล่าวหาประมาณ สามสิบสอง หน้า มีเอกสารและหลักฐาน พิจารณาประกอบ สี่สิบเจ็ด รายการนะครับซึ่งได้ยื่นต่อ คณะกรรมการปปช.เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ก็หวังเอาไว้ว่านะครับผมเองได้ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ ในเรื่องการทุจริตก็ดี หรือเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ที่เกิดขึ้นหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อคราวที่ผ่านมานะครับผมเองหวังไว้ว่าคณะกรรมการปปช.เนี่ย จะได้ดำเนินการอย่างเข้มงวด นะครับและหาตัวผู้กระทำผิด ในเรื่องดังกล่าวมาได้โดยเร็วนะครับ ผมเรียนว่า ได้กล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงต้องกำกับ ดูแลรัฐวิสาหกิจทุกแห่งอยู่แล้วนะครับแต่ท่านกลับปล่อยปละละเลย ทำให้มีการสูญเสียเงิน เป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาทนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ซึ่งได้แต่งตั้ง บุคคลที่ไม่มีความรู้ความสามารถมาดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจ ถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการจงใจปกปิด ข้อมูลต่างๆนะครับในการร่วมกันกระทำความผิด จนทำให้องค์การคลังสินค้าเนี่ยได้เสียเงิน สองพัน ล้านบาทนะครับ เพราะนั้นแล้วผมคิดว่าหลักฐานครั้งนี้มีข้อมูลที่เพียงพอนะครับจึงได้มายื่นต่อคณะกรรมการปปช.ในวันนี้ครับ
คือข้อหาความผิดนี้เรามีทั้งเรื่องของมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็เรื่องของจริยธรรมร้ายแรงด้วยใช่ไหมคะ
จริยธรรมไม่ ขึ้นอยู่กับปปช.ที่จะที่จะดำเนินการต่อนะครับ เรามีหนึ่งห้าเจ็ดนะ
ท่านค่ะขอถามย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ พยานหลักฐานเเอกสารต่างๆที่ท่านนำมายื่นปปชครั้งนี้ค่ะ มีเพิ่มเติมนอกเหนือจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจบ้างไหมคะและหลักฐานเด็ดที่ว่านี่เป็นอะไรบ้างคะที่จะชี้ถึงความผิดอะค่ะ
คือเรามีคลิป การประชุมองค์การคลังสินค้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับเป็นคลิปความยาว สาม ชั่วโมงกว่า นะครับซึ่งเราได้แนบมาด้วย นอกจากนั้นแล้วเรายังมี ข้อมูลเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่อภิปรายไว้ในสภาผู้แทนราษฎรก็คือว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ย ยังเป็นประธานคณะกรรมการ ควบคุมและวิสาหกิจ อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเพราะนั้นแล้วเป็นหน้าที่ที่ท่านต้องรับผิดชอบโดยตรง ในเรื่องนี้นะครับเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยแล้วท่านก็ไม่ได้สั่งให้มีการดำเนินการอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ดีประธานบอร์ดก็ดี ยังดำรงตำแหน่งตามปกตินะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยผมเกรงว่าเนี่ยถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย อาจจะมีการครอบงำ นะครับทำให้ ส่วนต่างๆขององค์การคลังสินค้าเนี่ย อาจจะมีการเรื่องการให้ข้อมูลเนื่องจากว่า ไม่สามารถให้ข้อมูลได้เต็มที่นะครับเพราะว่าหลายท่านยังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบัน นะครับ
ต่อไปนี่คือในในในครั้งต่อไปอะค่ะ จะเป็นคิวของใครอะค่ะ
ครับผมผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดเดียวนะมีมีเรื่องจริยธรรมในการฟ้องด้วยนะครับขออนุญาตแก้นิดเดียวนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อเช่นเดียวกันนะครับ
ต่อต่อไปจะเป็นจะเป็นคิวของรัฐมนตรีท่านใดที่จะถูกยื่นต่อ
วันนี้หลังจากพรรคเพื่อไทย ได้ยื่น ต่อแล้วนะครับอันดับต่อไปจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งขณะนี้ เอกสารแล้วก็ข้อมูลต่างๆพร้อมหลักฐานเนี่ย ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ
ยื่นต่อปปชใช่ไหมคะ
ปปช.ครับ
ของกระทรวงศึกษานี้เป็นกรณีแต่งตั้งผู้อำนวยการอคเลขาธิการอคสหรือเปล่าครับ
ก็คือเป็นการแต่งตั้งผู้อำนวยการสกสคนะครับโดยแต่งตั้งจากบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ นะครับ
เลขาสกสคพี่
เอาเลขาสกสคขออภัยนะ
อือฮึ
นะครับเข้าใจว่าประมาณ เร็วๆเร็วๆนี้นะครับอาจจะสัปดาห์หน้า ภายในเดือนมีนาคมนี่คงดำเนินการทั้งหมดหลายๆท่านคงจะแล้วเสร็จนะครับ